ต่อไปจะเป็นการ Download แบบสรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน นะคะ แล้วก็การ Upload ซึ่งแบบสรุปนะคะ อยู่ในเมนูแบบสรุป แบบรายงานผลการปฏิบัติงานของครู คุณครูจะต้องทำการ Download ฟอร์มตัวนี้ออกไปนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 15 หัวข้อ ซึ่งจะต่างจากที่เราได้เพิ่มข้อมูลอยู่บนเว็บ อยู่บนเว็บจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ด้านที่ 2 แล้วก็ด้านที่ 3 3 ด้าน แล้ว 2 ตอน ตอนที่ 1 มี 3 ด้าน ตอนที่ 2 นะคะ ก็จะมีอยู่อีก 6 ข้อ ตอนที่ 1 3 ด้าน 13 ตัวบ่งชี้นะคะ จะมีให้ในตัวเป็นเมนูด้านบนด้วย เราสามารถที่จะเลือกด้านบนก็ได้นะคะ หรือจะเลือกจาก หน้าแรกหน้าโฮมเพจหน้าแรกแล้วก็ไปกรอกข้อมูลได้เลย นั่นคือ 13 ตัวบ่งชี้นะคะ ด้านที่ 1 ด้านที่ 2 ด้านที่ 3 ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องสรุปและรายงานผลนะคะ จะเป็นไฟล์ Microsoft Word ให้คุณครูคลิกไปที่แบบสรุป อันนี้จะมีอยู่ 15 ข้อนะคะ การ Download นะคะก็คือให้คุณครูคลิกที่เมนูแบบสรุป รายงานผล แล้วให้เลื่อนเมาส์ไปที่ด้านขวานะคะ จะเห็นลูกศร ให้คลิกที่ลูกศร คลิกที่ลูกศร แล้วก็ คลิกที่จุด 3 จุดนะคะ มาที่ Download ก็จะได้ไฟล์ Download ที่ชื่อว่าแบบสรุปผลการปฏิบัติงานนะคะอาจารย์ก็เซฟ ไฟล์นี้จะอยู่ในเครื่องของเรานะคะ ก็ให้ไปทำการเปิดไฟล์นะคะ เปิดไฟล์ไปที่ Download แล้วก็จะมีไฟล์ Show in Folder ไฟล์ที่ Download ก็จะมาตรงนี้นะคะ ก็ให้ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกเสร็จจะมีบอกเปิดใช้งานนะคะ เปิดใช้งาน แล้วเราก็จะมากรอกข้อมูลค่ะ เราก็จะใส่ข้อมูลนะคะ เป็น เราก็ใส่ข้อมูล แต่ละข้อ เราก็กรอกข้อมูลไปนะคะ ตั้งแต่หน้าแรกใส่ชื่อตำแหน่งภาควิชา เสร็จแล้วก็ข้อมูลทั่วไป รายวิชาที่สอนวิชาอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็กรอกให้เรียบร้อยทั้งหมด 15 ข้อ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยให้ทำการบันทึกนะคะ บันทึกเป็น แล้วเราก็เก็บไว้ที่เราหาง่ายๆนะคะ บันทึกเป็น แล้วก็ตรงนี้ให้เติมรายชื่อเราเข้าไปด้วยเลยนะคะ นี้สรุปผลการปฏิบัติงาน เราก็ใส่ชื่อเราเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ต่างกับไฟล์ที่เรา Download มา อันนี้เราก็ตั้งชื่อเป็นใส่ชื่อเราไปบันทึกนะคะ เราก็จะได้ พอเรากรอกอันนี้สมมุติว่ากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปทำการ Upload ไฟล์ที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วที่มีชื่อว่าสรุปผลนี่นะคะ ขั้นตอนก็คือจะต้องไปที่ Google Drive ของเรา เราจะ Upload ไฟล์ของเราไปที่ Drive วิธีทำก็ให้เราคลิกไปที่ Google App ตอนนี้เรายังล็อกอิน Gmail อยู่นะคะ ไปที่ Google App ไปที่ Google Drive พอมาที่ Drive เสร็จให้ไปที่ใหม่นะคะ แล้วก็เลือก Upload ไฟล์ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ ก็ชื่อที่มีชื่อเรา Upload ไฟล์ก็จะถูก Upload มาไว้ที่ Google Drive นะคะ ไฟล์จะถูก Upload ขึ้นมาไว้บน Drive แล้วเราถึงจะทำการเอาจาก Drive ลงไปไว้ในหน้าเว็บเพจอันนี้มาแล้วนะคะ ก็ล่าสุดเราคลิกล่าสุดตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นไฟล์นะคะ เป็นไฟล์ที่เรา Upload มาเมื่อกี้ ให้ทำการแชร์ก่อนนะคะ ให้คลิกขวาก่อน คลิกขวาแล้วเลือกแชร์ หลังจาก Upload มาต้องทำการแชร์เลยนะคะ แล้วก็ให้คลิกเปลี่ยนนะคะ อันนี้มีสิทธิ์อ่าน อันนี้มีสิทธิ์อ่านทุกคนที่มีลิงก์นะคะ ทุกคนที่มีลิงก์เสร็จสิ้นนะคะ ทุกคนที่มีลิงก์อ่านได้ การแชร์เมื่อกี้คลิกขวาแชร์ เราไปตรวจสอบก่อนว่าแชร์ตรงรับลิงก์ตรงนี้ ทุกคนที่มีลิงก์สามารถ ผู้มีสิทธิ์อ่านคือทุกคนที่มีลิงก์นะคะ เสร็จสิ้น เสร็จแล้วให้กลับไปที่หน้าเว็บของเรานะคะ เข้าสู่โหมดแก้ไข ยังอยู่ที่หน้าแบบสรุปรายงานตรงนี้นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วให้ทำการลบตัวเดิมออกนะคะ คลิกที่ถังขยะนี่เลย ตัวที่เป็นแบบฟอร์มที่เรา Download ไปเมื่อกี้จะหายไปแล้ว เราจะเอาตัวที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วมานะคะ วิธีทำก็คือดับเบิลคลิก ไปที่จากไดรฟ์ แล้วให้เราคลิกล่าสุด ไฟล์ที่เราทำไฟล์ที่เรา Upload มาเมื่อกี้นี้นะคะ ไฟล์ที่เรา Upload มาเมื่อกี้นี้จะต้องเป็นชื่อเรานะคะ ที่เราตั้งชื่อเราด้วยเราก็คลิก แล้วก็ทำการแทรก นะคะ แทรก แล้วก็ ขยายนะคะ เราก็จะขยาย อันนี้จะต้องเอาไฟล์ที่เรากรอกข้อมูลแล้วนะคะ ไฟล์ที่เรากรอกข้อมูลแล้วที่จะมีชื่อเรานะคะ เราต้องเอาไฟล์ที่เราใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว15ข้อ ก็จะได้มาตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่เรา Upload มาไว้บนไดรฟ์เราดับเบิลคลิกเลือกจากไดรฟ์ แล้วเราเลือกล่าสุดเราจะเห็นไฟล์ล่าสุดที่เราทำไว้แล้วก็เอาแทรกมานะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็ให้ทำการเผยแพร่ แล้วก็ขอดูนะคะ ขอดู นี่ก็จะเป็นไฟล์ที่เรา Upload มาซึ่งจะมีข้อมูลเรากรอกข้อมูลเราใส่เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ Download แบบสรุปรายงาน 15 ข้อ และการ Upload รายงาน 15 ข้อนะคะ สรุปก็คือ ในการเพิ่มข้อมูลในรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูตรงนี้ จะแยกเป็นคือแบบสรุปจะเป็น Microsoft เป็นไฟล์ Word 15 ข้อ แล้วก็จะเป็นด้านต่างๆนะคะ ด้านที่ 1 ด้านที่ 2 แล้วก็ด้านที่ 3 ส่วนตอนที่ 2 ก็จะมีเป็นการประเมินเกี่ยวกับ วินัยคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ผ่านเมนูด้านบน หรือเมนูหน้าแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ นี้ก็จะมีบอก คะแนนว่าด้านที่ 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ 70 คะแนน แล้วก็ตัว คุณธรรมจริยธรรม 30 คะแนน นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบสรุปรายงานที่เป็นไฟล์ Word ที่เราจะต้องไปทำให้เรียบร้อยแล้วก็ Upload กลับเข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นข้อการ Upload และก็ Download แบบสรุปรายงาน ก็จะต้องทำการกรอกให้เรียบร้อย แล้วค่อย Upload กลับมานะคะสำคัญที่สุดพอเรา Upload เสร็จจะต้องทำการแชร์ด้วยนะคะ